สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูไมโครเวฟมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอนี่เลยค่ะ ทอดมันหมูบดไมโครเวฟนะคะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบไปด้วยหมูบดนะคะ อันนี้พัดใช้หมูบดประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรส พริกแกงนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อให้เนื้อทอดมันของเรานะคะ เป็น เป็นเนื้อที่ละเอียดนะคะ พัดจะใช้วิธีการปั่นนะคะ พัดจะนำเนื้อหมูนะคะ ใส่โถปั่นค่ะ ตามไปลงไปด้วยพริกแกงนะคะ ผงปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเนื้อหมูของเรานะคะ ก็ละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาใส่ในชามผสมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่มะกรูด ซอยนะคะ แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราซีล ตัวชามนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ สามสิบ นาที ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ที่เราแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำเข้าไมโครเวฟกันค่ะ สำหรับวิธีการนะคะ เราจะนำน้ำมันพืชนะคะ ทาลงบน ภาชนะนะคะ ที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้นะคะ
แล้วเราก็ทำการปั้นทอดมันนะคะ วางลงไปในจานนะคะ แต่ว่าวิธีการปั้นนะคะ ปั้นให้ลักษณะของ ตัวทอดมันหนานิดนึงนะคะ วางบนจานที่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็กลับขึ้น นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะ ที่ค่อนข้างกลมโตนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟอ่อนปานกลาง สาม นาทีนะคะ เมื่อผ่านไปแล้ว สาม นาทีนะคะ มากลับด้านค่ะ แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟกันต่ออีก สาม นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ทอดมันหมูของเรานะคะ ก็ เกือบสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันแห้งอีกนิดนึงนะคะ โดยใช้ไฟแรงปานกลางนะคะ สอง นาทีค่ะ ตอนนี้ทอดมันของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทอดมันหมูบดไมโครเวฟ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเราต้องเข้าเข้าออกหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าที่เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อหมูของเรานะคะ นุ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเลย จะทำให้หมูตัว ทอดมันหมูของเรานะคะ มันจะแข็งกระด้างแล้วก็ไหม้ได้นะคะ อาจจะเข้าออกหลายรอบหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าเสร็จแล้วอร่อยแล้วก็คุ้มค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเนาะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวหมูนะคะ นุ่มนะคะกำลังดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ